สวัสดีครับ วันนี้ผมธวัชชัยมาจิตจะมาแชร์ประสบการณ์ในการได้พระโสดาบัน หลังจากที่ได้เข้ากลุ่มไลน์แล้ว ทางครูฝึกได้แนะนำเพิ่มเติมในการทำจิตใจให้สบายๆในการจับพระวิสุทธิเทพ ผมก็เลยกลับมาฝึก ในการจับภาพพระวิสุทธิเทพเท่านั้น บางครั้งจะเจอว่า ภาพ ขององค์ท่านจะเลือนลาง จำได้ไม่ตลอดเวลา ก็เลยใช้วิธีว่าให้บันทึก รูปภาพพระวิสุทธิเทพไว้ที่โทรศัพท์ แล้วก็ที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับ ไม่ว่าจะทำงานใดๆเนี่ย ก็พอ นึกไม่ออกก็จะมาดูที่โทรศัพท์ แล้วก็มาดูที่คอมพิวเตอร์ ก็รู้สึกว่า นึกได้ดีขึ้น ระลึกถึงท่านได้ดีขึ้น พอดีช่วง วันนั้นเนี่ยที่ได้ ประกาศเป็นพระโสดาบันเนี่ย จิตใจจะจดจ่อทั้งวันเลยจะอยู่กับท่านพระวิสุทธิเทพตลอดเวลา ครับ จะรู้สึกเบาสบาย พยายามทำจิตใจให้เบาสบาย จะนึกถึงได้หรือว่านึกไม่ถึงได้เนี่ย ขอให้มีจิตใจที่ เบาสบายไว้ก่อนครับ ในกรณีที่ระลึกถึงท่านไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ก็ ย้อนกลับมาดูที่โทรศัพท์ แล้วก็นึกภาพ ให้มีจิตใจที่เบาสบาย แล้วผมก็จะมีวิธีในเรื่องของการตัด นิวรณ์ด้วยครับ เพราะว่า นิวรณ์เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการไม่ได้พระโสดาบัน ก็ พยายามตัดร่างกายออกไปว่าร่างกายเหล่านั้นเนี่ย เป็นมีแต่สิ่งปฏิกูลเน่าเสียครับ ไม่อยากเกิดมาอีก อยากไปนิพพานอย่างเดียว มีจิตใจจดจ่ออยู่แต่เรื่องนี้ตลอดเวลาครับ ตลอดทั้งวันเลยครับ ขอให้มีที่สำคัญก็คือว่าขอให้มันจิตใจเบาสบายครับ และในกรณีที่ ประโยชน์ของการจับภาพพระเนี่ยก็จะมีประโยชน์ก็คือว่าในกรณีที่นั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเข้าสมาธิได้ลึกมากขึ้น แล้วก็จะสามารถเข้าฌานได้เร็วขึ้น อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวครับผม ก็ขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ